ก็เป็นชนวนที่ทำให้เกิดเรื่องราวทั้งหมดค่ะ แล้วก็เกิดคอมเมนต์ต่างๆมากมาย เดาไปต่างๆนานาเลย จนสุดท้ายก็ออกมาเป็นอักษรย่อ ตตบ ซึ่งเห็นชัดอยู่แล้วว่าต้องเป็นคู่รักที่กำลังมาแรงอย่างหนุ่มตงตงกับสาวเบส ลูกสาวของพ่อสมรักคำสิงห์แน่นอนสวัสดีค่ะ เล่าให้เพื่อนฟังในวันนี้จะมาพูดถึงคู่รักหวานชื่นอย่างตงตงเบส ที่ตอนนี้กำลังเป็นที่พูดถึงเนื่องจากความหวานของทั้งคู่ จนคนโสดเห็นแล้วต้องอิจฉา แต่ก็ไม่วายโดนจับผิดและใส่ร้ายค่ะ เรื่องราวเริ่มมาจากเพจมาดามเมาส์ที่ออกไปแฉดาราคู่รักลวงโลก ที่หวานเกินหน้าเกินตาทั่วโลกออนไลน์ แต่ไม่ได้รักกันจริง แอบรักกัน เพื่อให้ได้มีงานคู่ เพราะทำอะไรก็ดูมีคอนเทนต์ไปหมด จนชาวเน็ตสงสัย มาดามเมาส์ยังบอกอีกว่า ทัวร์อย่าเพิ่งลงนะจ๊ะ เพราะยังไม่ได้บอกว่าเป็นคู่ไหนที่กำลังหวานมากๆในตอนนี้ จากโพสต์นี้ก็เป็นชนวนที่ทำให้เกิดเรื่องราวทั้งหมดค่ะ แล้วก็เกิดคอมเมนต์ต่างๆมากมาย เดาไปต่างๆนานาเลย จนสุดท้ายก็ออกมาเป็นอักษรย่อ ตตบ ซึ่งเห็นชัดอยู่แล้วว่าต้องเป็นคู่รักที่กำลังมาแรงอย่างหนุ่มตงตงกับสาวเบส ลูกสาวของพ่อสมรักคำสิงห์แน่นอน หลังจากที่ข่าวลือ ได้ออกไปถึงหูเจ้าตัวอย่างตงตงกับเบส ทั้งคู่ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหว โดยมีคุณพ่อฝ่ายหญิงอย่างพ่อสมรักคำสิงห์ออกมาอัดคลิปผ่าน ติ๊กต็อก พร้อมลูกสาวและว่าที่ลูกเขย โดยสาวเบสบอกว่าได้แคปทุกคอมเมนต์ไว้หมดแล้ว และจะฟ้องทุกคนเพราะยังผ่อนบ้านไม่หมด เชิญชมคลิปค่ะ
อ้าวเจอข่าวกระแสใครอีกวะเนี่ยตอตอกับบอใครวะใครวะตรงตอตอกับบอใครวะเบสใคร
ใครล่ะ คุ้นๆเนาะ
คุณคุณนะตอตอกับ
กับบอ
มัน อะ
คู่รักโปรโมท
คู่รักไหนวะตอตอกับตอตอกับ
บอ
บอใช่ใช่ตรงตรงกับเบสหรือเปล่าวะหรือว่าตอตอกับบาสวะ
เออ <laughs> คู่รัก
ฮะ
เออหรือตรงๆกับบาส
โปรโมทอ่ะ
หรือว่าตรงตรงกับบาสวะเออไอ้พวกนี้เนาะเออหาเรื่องกันทุกวันนี่แหละพวกเนี้ยนี่มันไม่รักจอมปลอม
เม้นอะไรเตรียมเงินไว้ด้วยนะคะ
อ๋อมีเสียงวันนี้ลูกสาวมีเสียงเออใครเม้นอะไรเตรียมเงินไว้ได้ด้วยเห็นไหมพ่อไม่ได้โม้
แคปไว้หมดแล้วนะคะ
อืมช่างเถอะนะครับไอ้พวกที่ว่าเราก็ขาดความรักใช่ไหมตรง
อืม เราต้องผ่อนบ้านอีกหลายหลัง
ผ่อนบ้านอีกหลายหลัง
ใช่ค่ะ ก็เตรียมเงินไว้นะคะ
ใช่เพราะ เพราะหลังนู้นแม่ไล่พ่อออกแล้ว
ต้องซื้อให้พ่ออีกหลังแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวเบสซื้อให้พ่ออีกหลัง
เบสซื้ออีกหลังนะลูกเอ
โอ้โห
ให้พ่อ
สองหลังตรงนี้ไม่พอ
อนะครับ
ให้พ่อ
ไม่พอใช่ไหม
เดี๋ยวสามสี่
ให้พ่อแล้วพ่อโดนไล่ออกทุกวันเลย
เออ พ่อโดนไล่ออกมานะครับต้องมาอาศัยนอนบ้านเบส
โอ้โห
โอ๊ย โอ๊ยแอปเปิ้ลหลุดปากเลยอ่ะ
แล้วพ่อ พ่อจะซื้ออีกหลังเลยใช่ไหม
ลูกมันหนักบ้างอืม
เบสจะซื้อพ่ออีกหลังเลยใช่ไหม
เอาให้อีกหลัง
เออนี่นะ
คน จากเงินคนคอมเมนต์นั่นแหละ
เออ
อีกหลังเลยแหละซื้อให้
อันนี้เขาเรียกว่าไม่ใช่รักปลอมๆครับเป็นรักจอมปลวก
อะไรวะ คืออะไรวะ
เอ้า จอมปลวกเขากราบไหว้หน้าบูชา
โอ
อืม
ไอ้คมค้มคมอ่ะงงงง
งงไม่เข้าใจมุก
เออไม่เป็นไรลูกพ่อพูดเองพ่อก็งงเองเอ้าไม่ได้โม้อ้าวไป นี่แฟนคลับคนไหนบอกว่านะครับจะให้ทิปพ่อเจอตัวต้องให้ผมด้วยยี่สิบบาทกำลังรวบรวมหาตังค่าลอตเตอรี่อยู่คลิปละยี่สิบบาท เจอปุ๊บสกิดเลยนะครับยี่สิบบาท
จากคลิปที่ออกมาก็ทำให้แฟนคลับของตงตงและเบสต่างชอบใจ ที่สุดท้ายสาวเบสก็ออกมาตอบโต้ เนื่องจากข่าวลือแบบนี้ก็นับว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่ทั้งคู่ต้องเจอค่ะ เราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะคะว่าสุดท้ายสาวเบสจะทำการฟ้องนักเลงคีย์บอร์ดอย่างไรบ้างค่ะสำหรับวันนี้เล่าให้เพื่อนฟังก็ขอลาไปก่อนสำหรับใครที่อยากจะให้เล่าข่าวไหนให้ฟังก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ